สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 81 นะครับวันนี้มีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด 20 รายการนะครับรายการละ 200 เหมือนเดิมนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดชอบในวัตถุมงคลของผมนะครับแอดไลน์มาที่กลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆกันทุกวันนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1ครับ รายการที่1นะครับเป็นปลัดขิกนะพี่นะ ปลัดขิกนะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวปรับกล้องก่อน โอ้ย รายการที่1นะครับเป็นปลัดขิกนะครับนี่นะครับเนื้อสวยๆนะพี่นะ นี่นะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2อันนี้เป็นพระคงนะพี่นะพระคงพร้อมเลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับ พระคงพร้อมเลี่ยมนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อนะครับ สักครู่นะพี่นะ นี่ครับเป็นพระคงนะครับรายการที่2นะครับ นี่นะครับอันนี้เนื้อด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อด้านหน้านะครับ นี่นะครับอาจจะเบลอหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกรอบนะครับพี่ นะครับเนื้อดีนะครับ มีเส้นคอด้วยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปกันเลยนะพี่อันนี้รายการที่2นะต่อไปครับรายการที่3นะครับนี่ รายการที่3นี่ครับ เป็นพระพุทธนะครับรายการที่3หลังดาวนะครับพุทโธนะครับ ให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นะครับ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับ รายการที่4นะครับ รายการที่4อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนั่งเหมือนเขี้ยวเลยนะครับเป็นเขี้ยวหรือเปล่า นะครับส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้คืออะไรโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ มือไม่ค่อยจะมีแรงนะครับ นี่นะครับอันนี้ด้านก้นนะครับอันนี้ด้านหัวมีรูด้วยพี่ น่าจะเป็นเขี้ยวนะพี่นะ ครับรายการที่4นะครับอันนี้รายการที่4ต่อไปครับ รายการที่5ครับ รายการที่5นะครับเป็นพระซุ้มกอนะพี่ นี่ครับซุ้มกอสวยๆลึกๆพิมพ์คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูเนื้อกันนะครับพี่นะ นี่นะครับมีแร่นะครับแร่ดอกมะขามนะครับ นี่นะครับ นะครับรายการที่5นะครับ อันนี้ซอกแขนด้านหน้านะครับ พระล่ำบึกนะครับหน้าตาโหดๆนะพี่นะ นะครับ นี่นะครับรายการที่5นะครับ พระซุ้มก่อ นะครับต่อไปครับรายการที่6ครับพี่ รายการที่6นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับในหลวงนะครับ นะครับเป็นเหรียญในหลวงนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รายการที่6นะครับต่อไปครับรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ จันทบุรีครับEP ที่แล้วก็มีนี่นะครับแต่อันนี้เป็นลงยา อันนี้เป็นลงยาฟ้าลงยาน้ำเงินนะพี่นะกระไหลทองลงยาน้ำเงินนะครับ จากปี11นะพี่นะพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ รายการที่7นะครับอันนี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับรายการที่8โอ้โหพี่อันนี้เก่าอ่ะ เดี๋ยว อันนี้เก่านะพี่ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์สุโขทัยนะครับ นางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับสุโขทัยพี่เก่านะ พี่ดูนะ ครับ ไม่เป็นไรพี่เอาแค่200พอนะครับ นะครับ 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 นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่9นะครับรายการที่9นะครับ นะครับเป็นเหรียญนะครับครบรอบ100 ปีนะครับปี2534นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับนี่สวยๆคมๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ นะครับ นี่เส้นเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ ปี34นะครับนี่ นะครับรายการที่9นะพี่นะ ต่อไปครับ รายการที่10นะครับรายการที่10รายการที่10เป็นพระสมเด็จนะครับเอาเกตทำไมเป็นอย่างนี้พี่ นะครับรายการที่10ประมาณนี้นะพี่นะ รายการที่10เดี๋ยวดูเนื้อนะพี่นะ นะครับดูเส้นใต้ฐาน คมๆเลยพี่ แต่เกตทะลุซุ้มทำไมเอียงขนาดนี้ นะครับไม่เป็นไรพี่อ่ะเดี๋ยว ด้านข้างครับพี่ อันนี้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นะครับโอ้ย รายการที่10นะครับอันนี้รายการที่10รายการที่10นะครับต่อไปครับรายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะพี่นะ รายการที่11เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อนุ่มๆซุ้มใหญ่ๆนะครับมีหักมุมนี้จุ๊บไปเห็นไหม นะครับเขาว่าน่าจะถ้าเป็นสมเด็จนะครับจะต้องหักมุมตรงนี้จริงไหมพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ลองดูเอานะพี่นะ ครับ ดูเนื้อนะครับอันนี้เนื้อด้านหลังนะครับ นี่ครับเนื้อแบบนุ่มมากพี่หนึบนุ่มมาก นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูเนื้อด้านหน้านะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นะครับรายการที่11นะครับอันนี้สมเด็จรายการที่11ต่อไปครับรายการที่12นะครับ นี่นะครับเป็นพระกุใช่ไหม พระกุนะครับ พระกุนะครับนี่ น่าจะเป็นวัดจุฬานะครับจุฬามณีพิษณุโลกนะครับน่าจะเป็น ชินราชหลังนางนะครับ นี่นะครับวัดจุฬานะครับ เดี๋ยวดูเนื้อนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ชินราชหลังนางนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับรายการที่12นะครับอันนี้12ต่อไปครับรายการที่13พี่ ซุ้มกออีกแล้วพี่ นี่ซุ้มกออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ รายการที่13เอ้ยใช่13นะพี่นะ รายการที่13เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่นะครับ รายการที่13นะครับ ต่อไปครับรายการที่14นะครับ เป็นพระโคงอีกแล้วพี่โอ้โหอันนี้สวยมากพี่ เก่าด้วย เฮ้ย จะท่วมหมดแล้วเนี่ย ยังคมเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ นะครับ นะครับ อันนี้รายการที่14นะพี่นะ14จัดไปพี่ นะครับรายการที่14มาต่อไปครับ รายการที่15พี่เป็นเนื้อโลหะบ้าง อันนี้เนื้อโลหะนะครับปิดตาเนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับเนื้อ เป็นเนื้อโลหะนะครับหล่อโลหะนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ปิดตานะครับไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับรายการที่15นะครับ โอ้ย ปิดไม่ได้เลยนะพี่ รายการที่15ต่อไปครับ รายการที่16นะครับ อะไรเนี่ยเป็นพระศิวลีเหรอ ศิวลีขี่ไก่ใช่ไหม น่าจะเป็นศิวลีขี่ไก่นะพี่นะ ไม่รู้ที่นะพี่ นะครับนี่นะครับรายการที่16นะครับ ไม่รู้ที่นะครับรายการที่16ต่อไปครับรายการที่17นะครับเป็นเนื้อโลหะอีกแล้วนะครับพี่ รายการที่17นะครับเป็นเนื้อโลหะ เป็นปิดตานะครับเนื้อโลหะนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ที่นะพี่นะปิดตาไม่รู้ที่ นะครับ นี่นะครับรายการที่17นะครับ17ต่อไปครับรายการที่18ครับ เป็นพระรอดนะครับ นี่นะครับพระรอด นะครับพระรอดนะครับ พระรอดพระรอด เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ ดูเส้นสายลายยันโหพี่โคตรคมเลย นี่นะครับ เป็นพระรอดนะครับ รายการที่18นะครับเป็นพระรอดนะครับอันนี้นะครับรายการที่18ต่อไปครับรายการที่19เลยพี่ เป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมวัดบวรนะพี่นะ นี่นะครับปี3กว่าจำไม่ได้แล้วนะครับ หลังเป็นมังกรนะพี่นะ นะครับ เจ้าแม่กวนอิมสวยๆนะพี่นะต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับเป็นพระปิดตานะครับ วัดป่านะครับชลบุรีนะครับปิดตาวัดป่าหลังยันนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาวัดป่านะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพุกลักนะครับ วัดป่าจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับ ปิดตาวัดป่านะครับ ก็จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200นะครับเดี๋ยวนะครับวันนี้มีเพิ่มเติมนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ปิดพระผมไปนะครับ พี่สันทัศน์นะครับที่อยู่พัทลุงนะพี่นะ นี่นะครับที่ไปดู EP ก่อนหน้านี้แล้วไปปิดไม่ทันนะครับมักกะลีผลแต่ผมมีอีกองค์หนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับแต่พี่เขาขอปิดไปก่อนนะพี่นะองค์นี้ก็คือองค์นี้นะพี่นะพี่เขาไม่มีลายนะครับก็เลยขอดูนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอันนี้นะครับเป็นมักกะลีผล อีกหนึ่งองค์นะพี่นะ นะครับ พี่สันทัศน์อันนี้ของพี่สันทัศน์เขานะครับ โอเคนะครับพี่วันนี้ก็จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200บาทนะครับใน EP ที่81นี้นะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ